ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะนายก็ขออนุญาตทำหน้าที่นะคะ เป็นตัวแทนสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเรื่องของข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารกับโลก แล้วก็ทุกคนที่เปิดเข้ามาดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อทาง จิตวิญญาณส่วนบุคคลเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะตั้งสตินะคะก่อนที่จะรับฟังใดๆนะคะ ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เจตนาของการทำคลิปนี้นะคะทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ถึงกฎแห่งกรรมตามจริงที่ เอ่อทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ดูหมิ่นศาสนาใคร หรือว่าความเชื่อของใคร หรือว่าการกระทำของใคร แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดสินใครนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคำพูดคำไหนนะคะ หรือการกระทำใดๆ ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นะคะ เป็นการทำร้ายหรือว่าเป็นการ เอ่อ ตัดสินใคร ตัดสินสิ่งใดก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ ไม่ได้มีเจตนาทำสิ่งนั้นจริงๆนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ คือ Chariot เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณแล้วก็บอกคุณว่า สิ่งที่คุณต้องการน่ะ มันมีอยู่นะ มันมีอยู่จริง แต่ว่าคุณจำเป็นที่คุณจะต้องเดินทางเพื่อไปเจอกับมัน ตอนนี้ช่วงเวลานี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาแห่งการกระทำ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหนทางระหว่างการเดินทางนั้นน่ะสำคัญไม่แพ้กันเรียนรู้มันให้ได้มากที่สุดนะคะ เป้าหมายของคุณที่คุณกำลังพยายามเพื่อมันนั้นน่ะ กำลังจะสำเร็จนะคะ คุณกำลังอยู่ในเส้นทางแห่งความสำเร็จของคุณ เส้นทางที่ใช่ของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เตรียมเสบียงให้พร้อม และออกตัวไปเลยนะคะ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณนะ คุณอาจจะคาดไม่ถึงว่าคุณกำลังจะได้พบกับอะไร ในเส้นทางข้างหน้านะคะ แต่ขอให้คุณพกสติ แล้วก็ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ กับสิ่งที่คุณกำลังจะเจอหรือกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ ทำต่อไปเลยนะคะ ถ้าคุณกำลังลังเลสงสัยว่า จะทำต่อไปดีไหม มันใช่สิ่งที่คุณต้องการ หรือว่าสิ่งที่มันจำเป็นสำหรับชีวิตคุณหรือเปล่านะคะ ลองทำดูก่อนค่ะ ทำไปก่อนแล้วคุณจะเห็นหนทางต่อไปอย่างชัดเจนเองนะคะ บางคนนะคะยังไม่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังเร็วเกินไปสำหรับคุณ หรือว่าคุณรู้สึกว่าแบบ มันแบบมันยังไม่จำเป็นขนาดนั้นอะก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรค่ะแค่คุณใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดในรูปแบบที่คุณจะไม่มาเสียดายทีหลังว่าวันนั้นคุณยังไม่ได้ทำแบบนี้เลยวันนั้นคุณยังแบบ ไม่น่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะทำไปเลยค่ะ มีชีวิตก็ใช้ใช้ให้มีความสุขที่สุดแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมันก็มีเวลาของมันนะคนทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่อยู่กับเราตลอดไปแล้วก็ไม่มีใครมาอยู่กับเราตลอดไป คุณไม่มีวันรู้หรอกว่า เวลาจะมาพรากกันจากไปตอนไหนอาจจะเป็นคุณที่ต้องจากไปหรืออาจจะเป็นเขาที่ต้องจากไปเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ อยู่กับเวลาปัจจุบันให้ได้ดีที่สุดมีความสุขที่สุดแล้วก็ใช้ชีวิต ในแบบที่คุณต้องการให้ได้มากที่สุดนะคะเป้าหมายของคุณนะมันยังอยู่ไม่ไกลหรอก มันใกล้ถึงเวลาแล้วแหละสำหรับคนบางคนนะคะคุณกำลังจะมาถึงปลายทางแล้วเพราะฉะนั้นนะคะอย่าเพิ่งท้อนะคะไปต่อเลยถึงแม้ว่ามันอาจจะดูยากมันอาจจะดูลำบากมันอาจจะดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำไปอ่ะ มันพังทลายลงมาในพริบตาเดียวแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะมันเป็นเพียงแค่จุดทดสอบ คุณเท่านั้นเองนะทดสอบว่าคุณสมควรที่จะได้รับสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่าทดสอบว่าสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าคุณนะใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่านะคะ คนบางคนนะคะอาจจะเดินมาเพื่อมาส่ง คนบางคนก็ได้ไม่ได้เดินมาเพื่อที่ จะมาอยู่กันไปตลอดชีวิต นะคะ หรือคนบางคนก็อาจจะเป็นเป้าหมายของใครบางคนจริงๆก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในที่นี้เนี่ย ก็อยู่ที่ว่าคุณทำอะไรกันมาแล้วคุณรู้สึกกันมายังไงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะการเดินทางในครั้งนี้นะคะมันอาจจะดูยาวนานหรือว่ามันอาจจะดูเจ็บปวดนิดหน่อยแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะมันไม่มีความเจ็บปวดที่แท้จริงและมันไม่มี ความสุขที่แท้จริงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะเกิดขึ้นก็ต้องดับไปเกิดขึ้นก็ต้องดับไปแม้กระทั่งตัวคุณ นะตัวคุณก็ยังจะต้องจากไปในวันใดวันหนึ่งนะคะไม่ว่ามันเร็วหรือช้าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะนะคะมัน เหมาะสมเสมอ นะเพราะฉะนั้นแล้วใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะเตือนและต้องการที่จะบอกทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะสำหรับวันนี้แนนก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับทุกไลค์คอมเมนต์ทุกๆ Subscribe นะคะแนนก็ขอกอดเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะที่กำลังพยายามอยู่ในเส้นทางของตัวเองนะสำหรับวันนี้นะคะขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย